มาคัดระวางที่ดินกันก่อนค่ะ โฉนดที่ดินที่เราได้มานะคะ เราต้องตรวจสอบก่อนว่าสำนักงานที่ดินบนโฉนดเนี่ยอยู่จังหวัดไหนอยู่ที่ไหนนะคะ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เราก็นำเอกสารโฉนดที่ดินตัวจริง บัตรประชาชนตัวจริง ไปที่สำนักงานที่ดินได้เลยนะคะ เพื่อไปขอคัดระวางค่ะ ขึ้นไปที่ชั้นสองนะคะ เป็นฝ่ายรังวัด แต่เราแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าเราต้องการมาคัดระวาง เพื่อเราจะได้ตรวจสอบได้ว่าตำแหน่งที่ดินเลขที่ดินตรงกับโฉนดที่เราได้มาหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นรูปแปลงนะคะ หรือว่าทำเล ถนน เป็นถนนสาธารณะ ถนนภาระจำยอม หรือว่าเป็นที่ดินตาบอด ตรงนี้สำคัญมากๆเลย เอกสารนะคะที่เราไปขอคัดระวางที่ดินนะคะ ก็จะเป็นโฉนดที่ดินตัวจริง แล้วก็บัตรประชาชนตัวจริง เรื่องของการคัดระวางค่ะสำคัญมากๆเลย ช่วยให้ผู้ขายนะคะ ขายได้ง่ายขึ้น คนซื้อเห็นปุ๊บก็จะเข้าใจ และผู้ซื้อก็จะมีความรู้สึกว่ามันถูกแปลงแน่ๆ ไม่โดนหลอก เรียบร้อยจากการคัดระวางแล้ว เราก็ต้องเข้ามาดูที่ดินของจริง และพื้นที่ข้างเคียงของที่ดิน ว่าตรงไหม สนใจฝากขายบ้านขายที่ดิน ทักแก้วเข้ามาได้เลยนะคะ